สวัสดีค่ะ มื้อนี้ช่างตุ้ยจะมาเล่าเรื่องการปลูกต้นหอมนะคะ เป็นต้นหอม หอมหรือว่าหอมบั่วเลยนะคะพี่น้อง ช่างตุ้ยเอามาปลูกในกระถาง แยกออกจากกระถางใหญ่นะคะ อันนี้จะเป็นกระถางเล็กที่ช่างตุ้ยเอามาปลูก เป็นกระถางเก่าที่เหลือจากการปลูกต้นไม้นะคะ ช่างตุ้ยเอามาปลูกต้นหอมไว้กินเองในครัวเรือน เป็นต้นหอมบั่วนะคะ ผู้ใดปลูกแล้วนะคะพี่น้อง มันแตกกอบ่ดี ใบบ่งาม ใบเหลือง เดี๋ยวช่างตุ้ยจะเล่าให้ฟังนะคะ หอมบั่วมันจะบ่ชอบแดดแรงนะคะพี่น้อง มันจะบ่ชอบแดดทั้งมื้อ เฮาจะให้โดนแดดแค่ครึ่งวัน หรือว่าจะให้โดนตอนเช้าประมาณ 4 ถึง 6 ชั่วโมงนะคะพี่น้อง หรือว่าจะแดดแค่ครึ่งวันตอนบ่ายก็ได้นะคะพี่น้อง ถ้าแดดแรงเกินไป มันจะเฮ็ดให้ใบแข็งนะคะ มันจะเฮ็ดให้ใบแข็งโตช้านะคะพี่น้อง แต่ถ้าบ่มีแดดเลย ต้นหอมของเฮา มันก็จะใบงาม งามแบบงามยืดนะคะพี่น้อง ใบจะไม่อวบ หอมบั่วเลยเนี่ยมันก็จะชอบน้ำ แต่ว่าบ่ชอบแฉะนะคะพี่น้อง มันจะบ่ชอบน้ำแฉะ ให้เฮารดน้ำมื้อละครั้งก็พอ จะเป็นตอนเช้าหรือว่าตอนแลงก็ได้นะคะพี่น้อง ถ้าเฮารดน้ำแฉะเกินไป หรือว่าน้ำขัง มันจะเฮ็ดให้รากหอมของเฮาเน่านะคะพี่น้อง แล้วก็โตช้า ไม่แตกกอ ถ้าเฮาปลูกในกระถางแบบนี้ เฮาก็ต้องเบิ่งนะคะ เบิ่งว่ากระถางของเฮาน่ะ มันจะมีรู บางทีมันจะบ่ซึมลงไปข้างล่างนะคะพี่น้อง ต้องให้มันมีรูแล้วก็ซึมลงไปข้างล่าง บ่ให้น้ำขังนะคะ เวลารดเฮาก็บ่ต้องรดน้ำหลายเกินไป เอาแค่พอดินชุ่มๆนะคะพี่น้อง แล้ววิธีการใส่ปุ๋ย ให้เฮาใส่ปุ๋ยคอก ปุ๋ยคอกเก่านะคะ ต้องเป็นปุ๋ยคอกเก่า หรือว่าเป็นปุ๋ยคอกที่เฮาหมักไว้ใส่พืชผักที่เฮาปลูกไว้นำครัวเรือนนะคะพี่น้อง ให้เฮาหมักก่อน เฮาเอามาใส่ได้เลยนะคะ ถ้าเฮาหมักแล้ว บ่ต้องใส่หลาย ให้ใส่นิดหน่อย ใส่รอบโคนนะคะพี่น้อง ใส่รอบโคน ใส่อาทิตย์ละหนึ่งครั้ง อย่าไปใส่เยอะ ถ้าใส่หลาย หอมเฮามันก็จะงามเกินไปนะคะพี่น้อง มันจะบ่แตกกอ อีกอันนึงนะคะพี่น้อง วิธีดูแล ถ้าเกิดว่าเฮาจะเอาต้นหอมของเฮาไปใส่ไปกินนำครัวเรือน ให้เฮาตัดตรงโคนนะคะพี่น้อง 2 ถึง 3 เซนจากโคน มันจะซ่อยให้หอมเฮาแตกกอดีนะคะ แตกกอดี แตกกอไว แต่ถ้าเป็นหอมที่เฮาเอามาปลูกใหม่ ให้เฮาลิดใบใต้ใบล่างนะคะ ให้เฮาลิดใบใต้ใบล่างออก เป็นวิธีดูแลต้นหอมของเฮาให้แตกกอดี ให้งามไวอีกอย่างนะคะพี่น้อง ลิดใบใต้ออกเลยนะคะ ผู้ใดกำลังปลูกต้นหอมไว้กินเองนะคะพี่น้อง ให้ลองเอาวิธีที่ช่างตุ้ยเล่าให้ฟัง ไปลองทำตามเบิ่งนะคะพี่น้อง อันนี้เป็นหอมบั่วเลย ปลูกในกระถาง ปลูกไว้กินเองนะคะพี่น้อง ลองทำดูนะจ๊ะ เดี๋ยวคลิปหน้า เดี๋ยวช่างตุ้ยจะมาเล่าให้ฟังอีกนะคะ ถ้ามีอีหยังดีๆ เดี๋ยวช่างตุ้ยจะมาเล่าให้ฟังอีกรอบนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบายจ้า